สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อตาแย้ม อายุ หกสิบหก ปี อยู่กรุงเทพ เมื่อต้นปีที่แล้ว ดิฉันได้ไปตรวจเลือด ผลปรากฏว่าค่าไตอยู่ในระดับสาม เพื่อนแนะนำว่าให้มาทานอูมิซองสีเขียว ก็ได้ติดต่อตัวแทน ทานมาประมาณ สาม เดือน เช้าเย็น แล้วก็ทดลองไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง ผลปรากฏว่าการตรวจเลือดนั้นค่าไตดีขึ้น ต่อมาก็ป่วยเป็นโรคสโตรก มีอาการปากเบี้ยว ชาตามศีรษะ ปวดแป๊บๆ ก็เลยลองถามตัวแทนดูว่าต้องทานอะไร เพราะคอเลสเตอรอลขึ้นสูง ตัวแทนบอกว่าให้กินฮาร์ท อาหารเสริมฮาร์ท เป็นเจลนะคะ ทานง่ายค่ะ อร่อย พกพาก็สะดวก ไม่ต้องชง ไม่ต้องผสมอะไรเลย เด็ดตรงนี้ค่ะ เด็ดตรงนี้แล้วก็ดูดได้เลย รับประทานได้เลยค่ะ มันจะซึมซับเข้าไปในกระเพาะอาหารได้ดีกว่ากินยาเป็นเม็ด แล้วก็ทำให้การดูดซึมของร่างกายดีขึ้น ก็เลยได้ทดลองกินดู ปรากฏว่าอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณศีรษะ ชาแป๊บๆตามหัวก็ดีขึ้น และสุขภาพก็ดีขึ้น อาการชาตามหน้าตามหัวก็ลดลง การขับถ่ายก็ดีขึ้น ก็เลยทานมาอย่างต่อเนื่องประมาณเข้าเดือนที่สาม ผลปรากฏว่าคอเลสเตอรอลลดลง ก็เลยคิดว่าจะทานอย่างต่อเนื่องอีก เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทานยา เพราะเราทราบว่ายานั้นทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อไต ก็ขอขอบคุณเดลฮาร์ทอันนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณตัวแทนที่ช่วยดูแล สุขภาพ หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องไม่ได้กินยาลดคอเลสเตอรอล ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.